เก็บดู เฮ้ย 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 เอามาเดี๋ยวนี้เลย เอามาเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ยายเอาไว้แบบเวลางอแง ยายก็จะเอาไว้ ทำอะไร หายเลย หาย หายเลยลูก มันหาย มันหาย เอาเก็บไว้เลย เก็บเลย เอาไว้เลย เอาเก็บไว้เลย ไม่มี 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 จ้า ไม่มีในนั้นอ่ะ ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ไม่มี
จ้า ไม่มีเลย ไม่มีจ้ะ
จงมี เออ จน
ช่องก็ช่องจริงๆ นะ ห้ามโยนนะ
ช่อง
ใช้ช่องสะท้อนใจน้อง แน่แน่ ให้หำให้ ร้องดีๆ อย่า น้องเพชร
ก็อย่าหยุด
หยุด หยุด โน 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 อย่าเอาไมค์ยายไปทำ แน่แน่แน่ ไม่เอา อย่างนี้ยายไม่ให้เล่น เห็นไหม มา มาเก็บ ถ้าไม่ก็อย่าทำอีก ห้ามเคาะไมค์ยาย โอเคไหมคะ โอเคไหม แน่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  พูดยังไม่จบเลย อาทิตย์นี้แหละ ทั้งอาทิตย์เนี่ยเขาเริ่มเสียงดัง เพราะว่า <laughs> โทรศัพท์หาใครอะลูก โทรศัพท์หาแม่เหรอ หาแม่ ถามที่แม่ แม่อยู่ไหน ฮัลโหลค่ะแม่ แม่อยู่ไหนคะ
แม่
น้องเพชรโทรหาพ่อก่อน สายช่อง ฮัลโหลพ่อ พ่ออยู่ไหนคะ ฮัลโหลพ่อก่อนลูก ฮัลโหลพ่อ เออ เออ พ่ออยู่ไหนคะ เออ เดี๋ยวปอจะปอ น้องเพชร ไม้เรียวอยู่ไหน ไม้เรียวอยู่ไหน ทำไมมันบอกยากจังเลย ฮะ ฮะ ยายบอกว่าอย่าเอาไม้ยายไปเคาะ เอามาให้ยายเลย มา มา มาให้ยายเก็บ มาให้ยายเก็บ
บ๊ายบาย โทรสิ
พ่อบอย แม่แอน ไหนคะ เออ
ไม่เล่น
ใครแตะมันจะเออ ปิ้ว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  ใครจะโดนเขาจะทำปิ้วเขาจะทำทันทีเลยปิ้วนี่เขาจะทันทีเลยใครมาทำเขาเนี่ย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  เนี่ย นี่
ตัวสวย
เออรู้ เออรู้
รู้
เออเออเออรู้รู้
ตั้ม